สุด eco อย่างสาวนุ่นศิรพันธ์วัฒนจินดาตัวแทนนักแสดงที่มีใจรักในสิ่งแวดล้อมแล้วก็คุณ
อืม
ท็อปพิพัฒน์ของเรานั่นเอง แต่ว่างานนี้เนี่ยจะบอกว่า
ใช่ครับ อืม
สาวนุ่นไม่มาค่ะพี่เต้ยค่ะใช
ติดใช่ติดภารกิจนิดห่น่อยนะฮะอืม
ใช่ค่ะก็เลยต้องขอถามหนุ่มท็อปเลยค่ะที่ไม่มาที่สาวนุ่นไม่มาวันนี้เนี่ยตอนแรกคือแบบบอกว่าจะออกงานคู่กัน
ครับ อืม
แต่พอไปถึงแล้วไม่ได้มาเนี่ยทะเลาะกันหรือเปล่า
ใช่ เออ
แล้วก็ต้องถามเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยสาวนุ่นเนี่ยมีส่วนร่วมกับธุรกิจร้าน Eco Shop ของหนุ่มท็อปเนี่ยคือมีส่วนร่วมในการทำอะไรบ้าง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพร้อมที่จะแต่งงานเลยไหมเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็ร่วมทำธุรกิจร่วมกันแล้ว
อืม
แล้วก็ทางผู้ใหญ่เนี่ยมีเร่งรัดมาบ้างหรือเปล่าคะแล้วก็ได้พูดคุยถึงเรื่องการแต่งงานกับสาวนุ่นบ้างไหม
ครับ
รวมไปถึงคาดว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะได้แต่งสักทีเพราะว่าคบหาดูใจกันก็มานานพอสมควรเนาะพี่เต้ยเนาะไปฟังหนุ่มท็อปกันค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อคุณนุ่นนะเนาะ คือคุณนุ่นติดงานครับ
เออ
จริงๆจริงๆแล้วอ่ะ งานเนี้ยล็อกไว้แล้วมีการเปลี่ยนเวลานิดหน่อยก็เลยทำให้แบบอาจจะ มัน
เป็นติดธุระนิดหน่อย
ใช่ครับแต่ไม่ได้ทะเลาะกันครับ <laughs> ยังดีกันอยู่ครับแต่ว่าติดงานก็เลยมาไม่ได้ครับในช่วงบ่ายนี้ จะบอกว่าตอนนี้เนี่ย Eco Shop หรือแบรนด์โอที่ผมทำสินค้าดีไซน์เพื่อสิ่งแวดล้อมอยู่มี CEO ชื่อนุ่นศิรพันธ์นะครับ
คือสูงกว่าพี่ท็อปอีกเหรอคะ
ใช่สูงกว่าเป็นคนคุมทุกอย่างเลยตอนนี้ผมแบบลดบทบาทลงมาเหลือแค่เป็นดีไซเนอร์อย่างเดียวไม่ได้ถึงกับคุมขนาดนั้นครับแต่ก็ถือว่าเป็นการแบบช่วยๆกันเพราะว่าเราก็มีอย่างอื่นที่จะต้องทำแล้วก็ ถ้าเกิดสมมุติว่า ต้องไปดูดีไซน์ด้วยแล้วก็มา คุมเรื่องต่างๆในเรื่องธุรกิจด้วยผมว่าเดี๋ยวมันจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมว่าไม่ได้เป็นฝ่าย ได้เลือกฝ่ายเดียวนะต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคือทางผู้หญิงเขาคงต้องดูด้วยแหละครับว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันโอเคหรือเปล่า แต่งแล้วจะไปได้รอดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้เราก็ยังไม่ได้พร้อมมากอะเนาะ <laughs> นะฮะถ้าเกิดแต่งไปตอนนี้มีหวังได้เลิกกันแน่ๆเลยแต่ว่า คิดว่าคงไม่ใช่คนอื่นแล้วล่ะฮะก็คงเป็นคนนี้เนี่ยแหละ
ค่ะ เออ
ฮะแล้ว ทั้งหมดก็คงต้องให้นุ่นเขาเป็นคนตัดสินใจด้วยครับยังไม่ได้ถึงกับเกริ่นขนาดนั้นหรอกครับแต่ก็พยายามที่จะลองดูซิว่าจะทำอะไรร่วมกันแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะผมก็ชอบนะพี่ๆหลายๆคนที่เป็นไอดอลอะฮะ คือเหมือนกับให้เมียมาคุมอะครับ ผมก็รู้สึกว่าชีวิตอยากจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันฮะก็แบบสุดท้ายแล้วพอเราทำอะไรก็เนี่ยให้เมียมาคุมเรื่องสตางค์เรื่องชีวิตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าคงจะให้เป็นตาม step เลยครับผมไม่ได้มีอะไรผิดแปลกกับคนธรรมดาทั่วๆไปเลยคือก็มีงานแต่งงานเนี่ยแหละก็จะเชิญทุกคนมาแล้วก็ แต่งงานเสร็จก็คงจะมีลูกมีครอบครัวทำมาหากินอะไรอยู่กันไปอย่างเงี้ยครับไม่ได้ผิดแปลกหรือว่า ติสเติร์สอะไรอะครับ
ค่ะก็อย่างที่หนุ่มทอมบอกนั่นแหละที่ว่าสาวนุ่นไม่มาเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันนะ
ครับ
แต่ว่านุ่นเนี่ยติดงานแล้วก็พอดีวันที่มาร่วมงานเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเวลานิดหน่อยค่ะ ส่วนตอนนี้เนี่ยในธุรกิจของ Eco Shop เนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะเป็นชื่อของสาวนุ่นหมดเลยพี่เต้ยคือควบคุมทุกอย่างในธุรกิจ
อืม อ๋อ
แต่ว่าหนุ่มท็อปเนี่ยทำเฉพาะแค่ออกแบบอย่างเดียวค่ะ ส่วนเรื่องแต่งงานเขาบอกว่าต้องถามคุณนุ่นด้วยนะ
ครับ
ของแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหนุ่มท็อปคนเดียวค่ะ ส่วนพอถามว่าผู้ใหญ่เนี่ยมีเรื่องเร่งมาบ้างไหมเขาก็บอกว่ายังไม่มีค่ะ ส่วนเรื่องการแต่งงานเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดคุยกับอะไรกับสาวนุ่นมากนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ลองทำอะไรร่วมกันอยู่ค่ะ พอถามว่าอีกนานไหมกว่าจะแต่งเพราะว่าคบหากันมานานก็พอสมควรเนาะเขาบอกว่าตาม
อืม
step ดีกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าแต่งเนี่ยก็เชิญแน่ๆ
อ่ะรอดูติดตามกันต่อไปนะครับมากันที่อีกหนึ่งงานสำหรับมี
เออ ค่ะ
by TMB นะฮะเปิดตัวแคมเปญนะเพียงแค่บอกนะฮะดอกก็เพิ่มนะครับเขาบอกว่าเชิญเซเลบคนดังมาร่วมบอกต่อนะฮะเคล็ดลับนะฮะการเก็บออมอย่างชาญฉลาดแบบคนรุ่นใหม่ก็ได้คุณกะละแมพัชรศรีนะคุณจ่ายศศินีครับคุณเจฟฟี่แล้วก็คุณอาเธอร์นะครับแล้วก็ที่มันคราวนี้ฮะเขาบอกว่าเพราะว่าหลังจาก
อืม ค่ะ อืม
ถ้าพูดกันง่ายๆก็เหมือนว่าพี่มีบัญชีอยู่บัญชีหนึ่งเนี่ยแล้วพี่ไปแนะนำน้องเบล
ค่ะ ใช่ ใช่
ให้เปิดบัญชี
อืม
ซึ่งพี่ก็ได้ดอกเบี้ยเพิ่มมาทั้งหมด
โอ้โห
5% จริง
แล้วถ้าหนูไปแนะนำคนอื่นต่อแบบนี้อ่ะ
หนูก็ได้อีก 5% ประมาณนี้นะเขาบอกว่า
เอาจริงเหรอ ไปเดี๋ยวไปเปิดกันเลย
คือเขาบอกว่าเป็นที่มันคือเป็นการให้ดอกเบี้ยที่สูงจริงนะฮะแล้วก็จริงใจด้วยเงื่อนไขที่ไม่ซับซ้อนคือเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายใครที่อยากจะได้ดอกเบี้ยเพิ่มนะฮะแค่บอกนะฮะดอกก็เพิ่ม
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ติดตามกันได้แล้วกันที่ TMB ทุกสาขานะครับแต่ว่าเมื่อกี้พูดถึงสาวกระแมไปแล้วนะอัปเดตนิดนึงครับเห็นว่าเร็วๆนี้ฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืม
กำลังจะมี Pocket Book เล่มใหม่
เออ มีอีกแล้วนะค่ะ
ออกมาหลายๆหนุ่มๆหลายๆคนกลัวแล้วเฮ้ย
เอ๊ะจะมาจิกกัดอะไรอีกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
มาคราวนี้จะมาจากโลกไหนอีกจะมาจากดาวไหนอีกนะฮะเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับรวมไปถึง
<laughs> ค่ะ
เห็นเขาบอกว่า คุณไก่มิสุกำลังจะมีน้องใช่ไหมฮะ
มีแล้วมีแล้วใช
มีน้องนะฮะแล้วก็คุณกระแมนเขาบอกเห่อหลานมากๆเลย
่ อืม
นะฮะอยากจะมีบ้างหรือเปล่านะฮะรวมถึงณตอนนี้เนี่ยมีคนจีบบ้างหรือเปล่าไปติดตามกันครับ
เออ ค่ะ
ก็ มันถึงคราวการละเวลาที่ต้องออกแล้วนะคะ เพราะว่าใน1ปีที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้ออกเลย เพราะฉะนั้นก็แฟนๆก็ถามถึงเหมือนกัน เวลาไปงานหนังสือถ้าไม่มีหนังสือใหม่ก็จะรู้สึกละอายมาก เพราะฉะนั้นตุลานี้งานมหกรรมหนังสือก็คิดว่าน่าจะมีหนังสือออก ครั้งนี้จะเป็นเรื่องแบบ เป็นเรื่องความสุขง่ายๆรอบตัวเรา คือทุกวันนี้ทุกคนมีเรื่องรถติด social network เล่นเยอะเล่นแยะ หรืออะไรก็แล้วแต่ปัญหามันรุมเร้ารอบตัวไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีวิธีการมองอะไรแบบง่ายๆ แค่แบบว่าพลิกนิดเดียวก็มีความสุขกับโลกที่สังคมอันยุ่งเหยิงนี้ได้ แล้วมันก็เหมาะกับเป็นหนังสือที่จะมอบให้เป็นของขวัญกัน เพื่อนจิตตกเพื่อนนอยรับประทานหรือว่าเพื่อนแบบคิดอะไรไม่ออกหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องมีสิเพราะผู้ชายก็เป็นปัญหาหนึ่งของชีวิตเราเช่นกัน ก็อาจจะสร้างความปวดหัวให้เราเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันวิธีคิด ไม่ต้องถึงขนาดตบตีแย่งแบบว่าเลิกกันไปหรือว่าไปแบบข่วนหน้าเขาหรือไม่ต้องขนาดนั้น เป็นวิธีการคิดได้ ตุลานี้ค่ะติดตามกันได้ค่ะ พอคน 40 ท้องก็เข้าใจแล้วว่านะนางก็เริ่มแพ้ นางก็กินอะไรไม่ค่อยได้ ก็ต้องแบ่งปันอาหารกัน คือคนไม่ท้องต้องแบ่งอาหารให้คนท้องจากเพราะบางอันเนี่ยบางทีอาหารนางเตรียมไว้แล้ว เอาเหม็นเหม็นเอากินไม่ได้เอากินของฉันไหมได้ไหมผลไม้หรืออะไรเงี้ยเออกินได้กินไปอะไรเงี้ยก็สงสารคือแบบเห็นใจมากรู้แล้วโอ้โหเฮ้ยคนท้องนี่มัน ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเนี่ยก็หวังว่า 3 เดือนผ่านไปนางจะหายแพ้ เพราะตอนนี้เนี่ยนางก็กินอะไรไม่ค่อยได้ เดี๋ยวสิตอนนี้พนันกันเพศหลานอยู่เนี่ย อะไรก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็คงน่ารักดีหรืออะไรเงี้ยแต่ผู้ชายก็ได้คือเอามาเหอะคือแหม เกิดออกมาบางทีก็ยังไม่แน่นะ ก็ต้องมาเลือกก่อนใช่ไหมตัว ใช่ไหมเราก็ต้องเปิดโอกาส โอ้โห ก็เห็นมันท้องอ้วกแตกขนาดนี้ไม่มีหรอกไม่เอาเลย เออ ฉันจะใช้เงินด้วยตัวของฉันเอง ฉันพูดเลย ฉันไม่เห็นเหงาไม่เหงาเลย มีเรื่องที่ต้องทำมีสิ่งที่ต้องทำเยอะแยะมากมายไปหมด เออไม่ตวาดอย่าไปตวาดสิ คนเข้ามาดีมาดีก็เปิดรับก็คุยได้ แต่ว่าไม่ได้มัวแบบว่าจดจ้องว่าคนนี้จะใช่ไหม เก่งตัวว่าแบบโอ๊ยจะมาจีบฉันหรือเปล่าหรืออะไร มาก็มาคุยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรอย่างเงี้ย เออ อย่างนั้นก็พอจ้ะ
นะฮะพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มใหม่ครับหนุ่มๆไม่ต้องกลัวนะเขาบอกว่า
ค่ะ <laughs>
น่าจะได้ อ่านกันนะครับตุลาคมนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญฮะมันเป็นเรื่องราวของความสุขรอบๆตัว
ประมาณตุลาใช่แล้วค่ะ ใช่
ไม่ได้เป็นเรื่องแบบว่า
เห็นพี่แม่บอกว่าเหมือนกับแบบเป็นเวลาแบบเฮ้ยรถติดเล่นอินสตาแกรมเล่นโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัวเรานี่แหละ
ยังไง แต่คือไม่เกี่ยวกับผู้ชายนะ
ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยวนะหนุ่มๆก็โล่งใจได้
ก็โล่งใจได้เลยค่ะ
<laughs> นะฮะรวมไปถึงครับที่บอกว่าคุณไก่มิสุเนี่ยแพ้ท้องอยู่นะฮะแล้วก็
อืม ใช่
คุณกะละแมเห่อมากๆเลยเขาบอกว่าก็เหมือนก็ช่วยดูแลกันนะครับก็อย่างที่รู้กันก็ณตอนนี้คุณไก่เนี่ยเริ่มทานอะไรไม่ค่อยได้แล้วก็มีการแบ่งๆกันนะครับแล้วก็เตือนคุณไก่ว่าเฮ้ยให้
อืม ค่ะ ใช่
alert ให้ทำอะไรก็แบบช้าลง
ใช
นิดนึงเพ่ราะพี่ไก่ค่อนข้างจะ alert มากๆนะครับ
ถูกคือแบบทำอะไรแบบปุ๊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 บอะไรอย่างเงี้ย
รวมไปถึงครับเตรียมของขวัญให้หลานหรือยังเขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอรอดูก่อนว่าเป็นชายหรือว่าเป็นหญิงนะฮะรวมไปถึงเขาบอกว่าพี่ไก่มีแล้วเนี่ยคุณกะละแมเนี่ยพร้อมจะมีบ้างหรือเปล่านะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วแค่เห็นคุณไก่แพ้ท้องอะไรก็โอ้ย
ค่ะ <laughs> เออเมื่อไหร่จะมีนะ เออ
พอแล้วนะฮะไม่เอาหรอกนะฮะแล้วก็บอกว่าจะใช้เงินด้วยตัวเองบอกเลยแล้วก็ไม่เหงาด้วยรวมถึงว่าหนุ่มๆมาจีบบ้างหรือเปล่าเขาบอกว่ามีมาคุยเรื่อยๆนะฮะแต่ไม่ได้จดจ้องว่าจะมาจีบฉันหรือเปล่านะครับรอืติดตามกันต่อไปก็ตุลาคมนี้ใครที่เป็นแฟนๆของพี่กะละแม
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อ ม ใช่แล้วค่ะ
พ็อกเก็ตบุ๊กนะความสุขรอบๆตัว
ใช่แล้ว
นะต้องรู้ว่าความสุขรอบๆตัวของพี่กะละแมคืออะไร
คืออะไรก็ต้องไปหาติดตาม Pocket Book เล่มใหม่ของเขานั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาทางด้านสองหนุ่มพี่น้องกันบ้างดีกว่าค่ะ
ถูกต้องครับ
อย่างหนุ่มเจฟฟรีย์แล้วก็หนุ่มอาร์เธอร์เบญจกุลนั่นเองเจอตัวทั้งคู่ทั้งทีก็เลยต้องขออัปเดตเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนหนุ่มอาร์เธอร์เนี่ยจะมีงานในวงการมากกว่าหนุ่มเจฟฟรีย์เนี่ยเขาจะว่ากันยังไงบ้างค่ะ แล้วก็เห็นว่าตอนนี้เนี่ยหนุ่มเจฟฟรีย์ของเราเนี่ยผันตัวเองมาทำเบื้องหลังแล้วด้วยจริงไหมคะ แล้วก็ เจฟฟรีย์เนี่ยจะมีกลับมารับงานละครหรือว่าจะมีผลงานละครอะไรให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามชมบ้างไหมแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนอาเธอร์จะเป็นดาวรุ่ง เพราะว่ามีละครหลายเรื่องแล้วก็เยอะมากๆเลยในตอนนี้ค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้เนี่ยอาเธอร์เนี่ยกระแสดีมากๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีแฟนคลับเยอะ แล้วก็มีคนติดตามผลงานเนี่ยเยอะด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็เห็นมีข่าวออกมาว่าหนุ่มอาเธอร์เนี่ยจะถูกดันให้เป็นลูกรักคนใหม่ของทางช่อง 3 รู้สึกยังไงแล้วก็ส่วนหนุ่มเจฟฟรีย์ของเราเนี่ยมีโครงการที่จะมีน้องคนที่
นะ
2 หรือยังเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ ก็เป็น generation ใหม่ครับ ธรรมดานะครับก็ปั้นให้
<laughs>
generation ใหม่เขาได้สร้างผลงานออกไป
Gen
ส่วน ผม นี่
X Gen Y อย่างเงี้ย
ก็เริ่มหันมาทำงานเบื้องหลังเยอะขึ้น
ครับ
ครับผมใช่ก็ดีครับก็คือตอนนี้เรตติ้งดีมาก แล้วก็
อืม
ส่วนแฟนๆ ก็ยังตอบรับดีเหมือนเดิม
ครับ
นะครับ ก็คือเริ่มตอนนี้มีรายการ Bicycle Diary
อืม
ที่ทางช่อง 5 แล้วก็กำลังจะมีผลงานใหม่ๆ
ครับ
ปีหน้านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอพร้อมยังไงเดี๋ยวบอกอีกทีนึงก็ได้ครับ สิ่งที่เรากำลังจะ ทำอาจจะเป็นเรื่องของละครสั้นนิดๆหน่อยๆที่อาจจะเริ่มลองผลิตดูบ้าง
ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่ก็คือมีไฟในวายุนะครับแล้วก็มีเรื่องอื่นที่กำลังคุยกันอยู่แต่ว่าผมขออุบอิบไว้ก่อนจนกว่าจะ confirm จนกว่าจะ แบบแน่ใจทุกอย่างแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังก็เป็นเรื่องที่ดีครับเป็นเรื่องที่ดีที่มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมีเป็นเรื่องที่ดีที่มีคนจำได้มากขึ้นนะครับแล้วทำให้ผมรู้สึกแบบ happy อ่ะก็ขอให้จริงครับ <laughs> ก็ดีครับก็ดีเพราะว่า ก็ยังไงเราก็รักช่องที่เราอยู่อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ ให้โอกาสเราทำให้เรามีทุกวันนี้เราก็ดีใจครับแล้วก็ อาจจะไม่ถึงขั้นลูกรักนะไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นเนาะแต่ว่า
ก็ดีแล้วครับยังไงพี่ก็ฝากฝังด้วยนะครับ
<laughs>
ถ้าไงถ้าเกิดรักก็เธอก็รักพี่ด้วยนะครับ
ผมจะชอบแซวปิ่นว่าจริงๆแล้วเอาพี่เจไปทำงานได้ด้วยนะครับก็คืออาจจะเป็นบทประมาณว่าผมเป็นลูกนี่เป็นพ่อ
เจ้ย
ด้วยหน้าตาแล้วน่าจะยังได้อยู่นะครับ
มีนะมีเพิ่งคุยกันเมื่อกี้เองบอกว่าอยากมีอีกสักคนนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าซินนี่เขาก็ถามถึงว่าอยากมีน้องอยากอะไรเงี้ยครับก็มีโปรเจกต์อยู่ในใจครับก็หวังว่าจะเป็นไปตามนั้น
มีโปรเจกต์นี้คือยังไม่ทำใช่ไหมคะ
วันไหนผลิตเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกัน
<laughs> อยู่ในช่วงขั้นตอนการผลิตครับ
นะครับแต่วันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับนะฮะกับรายการคุยข่าวบันเทิงนะครับก่อนจะจากกันไปครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ B1 ค่ะ เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ B1 เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่า สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ถูกต้องครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะฮะก็ติชมรายการกันได้นะครับที่อยู่ด้านล่างเลยครับไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.intv.co.th ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ